ไม่สายนะคะถ้าวันนี้คุณจะไม่มีทุนเลยแล้วคุณจะมาลงทุนกับครูแค่สามร้อยบาทแล้วครูไม่เอาเงินคุณด้วย สามร้อยบาทแค่มาวางมัดจำให้คุณเป็นคนทำงานให้เป็น วันนี้ใครที่บอกว่าตัวเองไม่มีเงินไม่มีตังค์ไม่มีต้นทุน ถ้าคุณไม่รับโอกาสครูก็ไม่รู้ว่าครูจะไปหยิบยื่นอะไรให้คุณอีกแล้วนะคะ ครูทำทุกอย่างเลยให้ดังให้ปังให้แบบว่า ทุกคนรู้จัก จะบอกว่าที่ครูดังปังเขาจะได้รู้จักคุณคุณคุณจะได้ขายง่ายขึ้น เหมือนตอนนี้ครูก็มองเห็นคนที่เขาไม่มีทุนวันนี้คุณเอาเงินสามร้อยบาทนะคะ มามาเหมือนเหมือนจะซื้อสินค้าแต่ไม่ต้องซื้อเอามาวางไว้ เพื่อเป็นมัดจำว่าคุณจะจะทำงานจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เล่นๆหัวหัวนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะทุกคนคุณก็ลองมาคุยกับแม่ทีมดูว่าสามร้อยบาทคุณจะได้คืนได้แบบไหนแล้วคุณจะขายของยังไงถึงได้กำไร หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย บวกกับเงินสามร้อยบาทของคุณเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยค่ะลองไปสอบถามกันเองเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนวันนี้ครูมาให้โอกาสแล้วลองดูค่ะเห็นไหมการลงทุนมีความเสี่ยงหมดแหละแต่การที่ไม่เสี่ยงอะไรเลยนั่นแหละเสี่ยงที่สุด ไม่เอาหรอกกลัว นั่นแหละเสี่ยงที่สุด นะคะ มันต้องฝึกกับคนที่เขารู้จริงๆทำจริงๆนะคะครูทำเต็มที่คุณมาทำเต็มที่เราต่างคนต่างทำเต็มที่เราจะรวยไปด้วยกันเราจะปังไปด้วยกันครูไม่ปล่อยมือคุณแน่นอนทุกคนคะครูไม่ปล่อยมือใครแต่ถ้าใครจะปล่อยมือครูหรือจะไม่ไปต่อไม่เป็นไรนะคะเราจะไม่โกรธกันนะเราจงรักษามิตรภาพนี้ไว้นะคะครูก็ทำในหน้าที่ของครูเต็มที่ใครอยากรู้ว่าต้องทำยังไงกติกาแบบไหนทำได้จริงไหมแต่บางคนอ่าบางคนอาจจะไม่ได้กำไรถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะทุกคนเพราะมันแล้วแต่ว่าคุณจะขายแบบไหนขายเลทขายโปรโมชั่นได้ด้วยขายส่งฟรีได้ด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะลองสอบถามดูมาฝึกขายไปกับครูมาฝึกขายไปด้วยกันให้เราดูแลคุณแล้วคุณก็มาดูแลเราเราจะช่วยกันไปแบบนี้ค่ะเดินไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันนะคะ